วันนี้ก็ถือว่าเป็นข่าวดีนะครับเมื่อ ทาง กระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับโดยดร.เฉลิมชัยศรีอ่อนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับได้เปิดเผยถึงความสำเร็จของการขอขึ้นทะเบียนการเลี้ยงควายปลักและระบบนิเวศในพื้นที่ชุ่มน้ำทะเลน้อยจังหวัดพัทลุงนะครับเป็นพื้นที่มรดกโลกทางการเกษตรแห่งแรกนะครับอันนี้
ค่ะ
หลายคนรู้จักกันดีนะครับอันนี้ก็จะเป็นแบบเอกลักษณ์เลยนะของพัทลุงของทะเลน้อยนะ
ใช่ ใช่ค่ะ
ฝูงควายที่ รู้สึกจะเป็นที่เดียวนะ ที่มีในประเทศไทยเนี่ย
อืม
ที่อื่นไม่เห็นควายไปกินอาหารกินหญ้ากินอะไรต่างๆในทะเลสาบเนี่ยนะครับโดยกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เนี่ยนะครับเขาก็ ให้ข่าวนะครับว่าการเลี้ยงควายปลักระบบนิเวศในพื้นที่ชุ่มน้ำทะเลน้อยพัทลุงเนี่ยนะครับผ่านความเห็นชอบจากคณะกรรมการที่ปรึกษาด้านวิทยาศาสตร์ขององค์การอาหารและเกษตรแห่งสหประชาชาติหรือว่า FAO ได้ประกาศเป็นพื้นที่มรดกโลกทางการเกษตร และนับเป็นพื้นที่มรดกโลกทางการเกษตรแห่งแรกของประเทศไทยอย่างเป็นทางการเรียบร้อยแล้วนะครับซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยกระทรวงเกษตรก็ได้ยื่นเอกสารข้อเสนอ การเลี้ยงควายปลักและระบบนิเวศในพื้นที่ชุ่มน้ำทะเลน้อยจังหวัดพัทลุงเพื่อขอขึ้นทะเบียนเป็นพื้นที่มรดกโลกทางการเกษตรของ FAO ตั้งแต่เดือนตุลาคมปี 64 ซึ่งเขาก็จะมีเกณฑ์การพิจารณา ทั้งหมด 5 ข้อนะครับได้แก่ความมั่นคงทางอาหารชีวิตความเป็นอยู่ดีความหลากหลายทางชีวภาพการเกษตรระบบความรู้ภูมิปัญญาท้องถิ่นมีมาแต่เดิมวัฒนธรรมระบบคุณค่าและองค์กรทางสังคมรวมถึงลักษณะภูมิทัศน์และภูมิทัศน์ทางทะเลซึ่ง การจะได้รับรางวัลเป็นมรดกโลกเนี่ยนะครับก็ต้องเข้าหลักเกณฑ์ทั้ง 5 ข้อนะครับล่าสุดก็ประกาศกันไปเรียบร้อยตั้งแต่วันที่ 3 พฤศจิกายนนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นความร่วมมือของชุมชนในพื้นที่ ที่ต้องการอนุรักษ์แนวทางการทำเกษตรที่มีมาแต่ดั้งเดิมเพื่อส่งต่อทรัพยากรทางการเกษตรให้แก่คนรุ่นถัดไปนะครับโดยมีเป้าหมายหลักก็คือการรักษาระบบนิเวศเชิงเกษตรให้ยั่งยืนและเป็นแหล่ง วัตถุดิบสำคัญของผลิตภัณฑ์ทางการเกษตรการท่องเที่ยวเชิงนิเวศและการสร้างความเป็นอยู่ที่ดีให้กับคนในชุมชนนะครับ การขึ้นทะเบียนในพื้นที่ ชุ่มน้ำทะเลน้อยนี้นะครับจะไม่ส่งผลต่อชีวิตของเกษตรกรในพื้นที่ในทางตรงกันข้ามนะครับก็จะเป็นการยกระดับคุณภาพชีวิตในชุมชนทำให้เศรษฐกิจชุมชนเติบโตและเพิ่มการจ้างงานในพื้นที่รวมถึงเรื่องของการท่องเที่ยวด้วยนะครับ
ค่ะฉันแนะนำนะว่าไปเที่ยวพัทลุงเนี่ย ต้องตื่นเช้าคือถ้าไปเที่ยวพัทลุงเนี่ยคนส่วนใหญ่จะไปนอนแล้วก็ตื่นเช้าไปดูคุณเคยเห็นภาพไหมคะมันจะมีภาพของยอยักษ์อะ ยอจับปลาใหญ่ๆเลยแล้วเขาก็จะออกเรือกันตอนแต่เช้าตรู่แล้วก็มันจะเป็นภาพของพระอาทิตย์ขึ้นแล้วก็จะมียอ
อ๋อครับ
แล้วก็ย้อนแสงเป็น
อ่า
silhouette สวยมากเลยค่ะถ้าคุณเห็นภาพคุณต้องอ๋อแน่ๆเพราะว่านั่นคือเอกลักษณ์ของจังหวัดพัทลุงแล้วก็นั่งเรือออกไปประมาณ2ชั่วโมงก็จะ ล่องไปตามทะเลน้อยเนี่ยนะคะ
อืม
ที่มันเชื่อมโยงกับทะเลสาบสงขลาเนี่ยแล้วก็จะมีพื้นที่ที่เขาปลูกบัวแดงเป็นทุ่งบัวดอกบัวสีแดงเนี่ยเต็มทุ่งไปหมดเลยนะคะแล้วก็เรือก็จะแล่นไปตรงจุดพื้นที่ที่มีควายน้ำนี่แหละ
ครับ ฮะ
ให้เราได้ดูควายน้ำกันอย่างใกล้ชิดจริงๆควายน้ำมันก็คือควายบ้านน่ะ
อ่า
ควายของชาวบ้านถ้าเป็นช่วงหน้าแล้งเนี่ย น้ำมันก็จะน้อย
ฮะ
แล้วก็มันก็จะเป็นพื้นดินให้ควายได้เล็มกินหญ้ากันแต่ว่าพอมันเป็นช่วงหน้าน้ำเนี่ยนะคะควายมันก็ปรับตัวสามารถที่จะว่ายน้ำได้อยู่กับน้ำได้หากินก็กินสาหร่ายกินบัวกินอะไรกันไปเนี่ยมันก็จะเป็นภาพวิถีชีวิตของ
อืม
ควายแล้วก็คนในพื้นที่แบบนี้ด้วยนะคะซึ่งเราถ้าเรานั่งเรือออกไปเนี่ยเราก็จะได้เห็นวิถีชีวิตแบบนี้ซึ่งตื่นตาตื่นใจมากปกติเราจะไม่เคยเห็นควายเล่นน้ำหรือว่าควายอยู่ในน้ำแบบนี้นะแต่ว่าที่นี่เราก็จะได้เห็นแล้วก็ว่ายน้ำเก่งมากน่ารักมากเลยค่ะ
ฮะ คือปกติควายอย่างควายในภาคกลางภาคอีสานเนี่ยก็จะอยู่เต็มที่ก็ไปอยู่ในปลัก
ค่ะ ใช่ใช่
ตื้นๆนี่คืออยู่ในทะเลสาบเลย
ใช่ค่ะแล้วเดี๋ยวนี้แทบจะไม่เห็นควายแล้วด้วย
ฮะ
นะคะคนเลี้ยงควายแถบอีสานตอนนี้เขาบอกว่าต้องเป็นคนรวยนะ
เอาแน่นอนฮะ
เพราะว่าควายราคาแพงมากเลยแต่ถ้าคุณมาที่ทะเลน้อยคุณจะได้เห็นควายเต็มไปหมดเลยค่ะอยู่กันเป็นฝูงเลยค่ะ
อืม นี่พัทลุงก็จะเป็นเมืองที่มีเสน่ห์เฉพาะตัวนะของภาคใต้นะอาจจะ
ค่ะ
ไม่ได้ไม่เหมือนทางฝั่งอันดามันที่มีน้ำทะเลใสมีเกาะแก่งแต่เขาก็จะมีอะไรมี ของพื้นบ้าน
ค่ะ
มีวัฒนธรรมท้องถิ่น
ใช่
อะไรต่างๆเยอะแยะ
เป็นเมืองน่ารักมากค่ะ
มีเสน่ห์มากนะครับ
ค่ะนะคะ
ใครไปก็ติดตามไปเที่ยวกันได้นะครับ
อ่ะ ค่ะค่ะ